เอาละครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารีวิวอินโดนะครับ ทั้งสามคันเออมาดูกันว่าอินโดโซนนี้เขาทำสเต็ปอะไรบ้าง อันนี้น่าจะลูกโตนะครับ ดูจากหุ่นละเออโอเคเดี๋ยวมาเริ่มจากคันแรกดีกว่า
เมื่อย
คันนี้แต่งเต็มนะครับ นี่รถ อาร์ หนึ่ง นะครับ คันนี้ อินโดตัวใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ คันนี้ทำเครื่องมาแล้วมาดูท่อมาดูท่อเลย นี่ดูไปท่อ เยดอ อะไรก็แต่งเต็มนะครับทรงอินโด เย็ดเย็ดมีการแฮนด์มีอะไรนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหมักคอนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูไฟดีกว่า ติดปะวะ เจ้าของรถเจ้าของรถ เออว่าติดอยู่นี่ไฟเหลืองไฟเหลือง โอเค ฟังเสียงเชียง ตัดเลย โอ้ยจิ้มนิ้ว อันนี้สเต็ปแล้วครับ ห้าสามตัวใหม่ก็เท่าห้าหกนะครับ อ๋อมีแพร่ด้วย อ๋อ อันนี้รถเรานะครับเพิ่งปั้นเสร็จเลย ใส่ล้อสามก้านนะครับ ที่หลักๆ ก็ประมาณนี้ ฟังเสียงกันดีกว่าเฮ้ยมีไฟนกฮูกด้วย นี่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 เออโอเค รู้เรื่อง ฟังเสียงกัน อันนี้ห้าสี่นะครับ โอ้กิ๊บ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 อันนี้ก็ตัวใหม่ครับ แล้วก็ตัวใหม่คันสุดท้ายครับ
บ่
คันนี้ลูกโตลูกอะไรครับ
ลูกห้าเก้าครับ
ห้าเก้าชัก
พระเอกไม่ผมเนี่ย
<laughs> เอา โอ้เสียงนิ่มๆ โอ้รถขี่ไปตลาดนะครับ โอ้เสียงแน่นมากเลยเสียงเครื่อง อันนี้ชักทุกวันไหมครับ
ไม่ครับชักเป็นรายอาทิตย์ครับไม่โอ้ยอัน
โอเคครับประมาณนี้อินโดโซนนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วก็ฝากนี่ด้วย กางเกงปากมังกรนะครับสามส่วน จัดได้ที่ตะกร้าเหลือง ก็หมอนี่ชักทุกวันเลยรายวันเอ้ยรายอาทิตย์โอเครู้เรื่อง ไปวะ